สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตร แยกน้อยจะสามนอย พิเศษปกติตามด้วยนอย วี ไอ พี จ้า แนวทางวันพฤหัส วันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบสองธันวาจะสองหาหกแปดจ้า สรุปแนวทางคนที่ยี่สิบสี่วันพุธกันก่อนจะสำหรับแยกนอย นอยพิเศษเด่นสองกับสี่ สำหรับผลน้อยพิเศษจ้าหก เจ็ดศูนย์หนึ่งหกผ่านไป น้อยรอบปกติจะเด่นหากับเก้าผล หกสองเก้าศูนย์แปดล่างศูนย์แปดรอบปกตินี่ผ่านไปจะแนวทางของเรามาบน บนสองหกเข่าอ่าสองเก้าเนาะเข่าเก้าสองตัวเน้นจ้า เด่นเก้ามา น้อยวีจ้า สี่กับแปดผลสามหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด ก็เขามีแปดหามาหาเจ็ดเนาะสำหรับ วี พี ผ่านไป ให้สามมาหนึ่งจะสำหรับแยกหน่วยของเฮามื้อนี้สำหรับวันที่ยี่สิบห้ามื้อนี้ก็ตามรุ่นกันต่อจ้า แนวทางน้อยพิเศษมื้อนี้ให้เด่นสามกับหก จับคู่สาม สี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สำหรับเด่นหก จับคู่มีหกเจ็ด หก แปด หกเก้า หกศูนย์สำหรับน้อยพิเศษ ระวังเบิร์นสองสองสำหรับพิเศษกับเฉพาะกิจนี่สองสองหนึ่งหนึ่งเด้อเล็กเบิร์นอ่ะ สำหรับหนึ่งหนึ่งเมื่อวานมาแล้วเนาะ น้อยรอบปกติจะเด่นสองกับ แปด สอง หนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้าสำหรับเด่นแปด หนึ่ง แปดสอง แปดสามแปดสี่ หน่วยสุดท้ายจะเด่นสี่กับ เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก สำหรับเด่นเก้าจ้า วี พี จับคู่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้า สองเก้าสาม สำหรับโตเน้นจ้า วี พี เน้นเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หก แปดสอง แปดสี่ สองหนึ่งรอบปกติตามด้วยสองหา น้อยพิเศษเน้นหกเจ็ดหกแปดจ้า สามหาสามเจ็ด สองสอง สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็คอยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มสามน้อยละกันเนาะลงให้สองสูตรจะถ้าบ่มักแยกก็มีมัดรวมให้รับชมเนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้แต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเท่านั้นเนาะจะมีเข่าและก็มีรูจ้าขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้องที่เขามารับชมแนวทางใหม่ๆก็ อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นอกจากเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า